วันนี้นะคะอะตอมน้อยจะมาช่วยกันเก็บลูกหว้า
ใช่
ลูกหว้าหลังบ้านเราเองไม่รู้ว่าลูกใหญ่ขนาดไหนนะ
ไม่รู้สิ
มาเก็บลูกหว้ากับยาย
มันมีผีจีน่าอะตอม
มานี่เดินนำแม่ไปก่อนเลยเร็วๆอะตอมเดินนำแม่ไป นำทางแม่หน่อยเร็วคนเก่ง นู่นยายเดินไปดูแล้วเร็วๆ
ไปน้ำมีผีจีอยู่ใต้น้ำมีผีอยู่
วันนี้วันเสาร์นะคะ
ดูนะคะผี อยู่ใต้น้ำ
อะตอมหยุดเรียน
ผีจี
ฝนตกหนักทุกวันเลย
อุ้ยดูน้ำสิ
วันนี้เพิ่งแดดออกนะคะช่วงเย็น
ดูนะคะดูน้ำสิ
โอ้ย
โอ๊ย
เจ็บไหม
เจ็บ ไม่ได้ นี่
นี่ไงลูกหว้าหลังบ้านเรา มันก็จะสุกเป็นบางลูกแต่ยังเขียวเต็มอยู่ นี่นะคะ
โอ้โอ้
โอ้ย อะตอมเราจะสอยได้ไหมอ่ะ
ได้ ไม่ได้ เอา
นี่ไงมันสุกเป็นบางลูกใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
แต่ถ้ามันสุกหมดนะโอ้โห ต้นหว้าจะดำมาก อะตอมไม่ช่วยแม่เก็บหว้าเหรอ นี่ไง เฮ้ย อุ้ย หล่นมาแล้วนะคะโอ้ยโดนขี้ไก่ด้วยเพราะฉะนั้น <laughs> เราอย่าไปอยากได้มัน ครับ อย่าไป อะตอม
นั่นอะไร
อะตอมอย่าไปเล่นน้ำนะมานี่มา อะตอมครับอย่าไปใกล้สระน้ำน้ำเต็มเลย อะตอมมาดูลูกหว้าอะตอมอะเอาลูกหว้าออกมาให้แม่ดูดิมันลูกใหญ่ขนาดไหนอู้อ๋ออย่าเหยียบสิ อย่าเหยียบเห็นไหมน่ะจะเหยียบแล้วเดี๋ยวเราล้างกัน นู่นด้วยนู่นด้วย นี่ด้วยนี่ด้วยถือมาให้แม่ เห็นย่างนี่
อันนี้มึงเน่าแล้ว
ไม่เน่าถือมามันร่วงเมื่อกี้นี่เอง ถือมาให้แม่ดูดิมันลูกใหญ่ขนาดไหน เรามาดูกันว่าลูกมันใหญ่ขนาดไหน โอ้ มาดูหว้ากันนะคะ ไหนใหญ่เท่าตาตอมเลยอะ่ะ มาขอแม่จะล้างแล้วเรามาชิมกันไหม อุ้ยเนี่ยต่ำๆก็มีนี่ เราเก็บถึงเลยแต่เรามาล้างไอ้ลูกที่มันร่วงก่อนนะ
ต้องมาล้างก่อน ไม่ได้น้ำของวัวนะ
นี่ จุ่มในถังนี่เลย
น้ำของวัว
น้ำของวัวปู่เอาน้ำประปามาให้วัวไงในถังมันก็เลยไม่สกปรก ดูนี่ ดูแม่กินนะ
พี่ต้นปูมึงมาแล้ว
ฝนตก หนองตะแก๊ดน้ำเต็มเลยนะคะ เหมือนทะเลเลย เหมือนทะเลเปล่าตอม
เหมือนที่
ไหนดูลูกว่าใหญ่หูใหญ่เท่าตาตอมเลยอ่ะ
ใช่
อร่อยจัง
อุ้ยตรงรถจอดสิ
อร่อยค่ะลูกว่า ลูกใหญ่มาก ต่ำๆก็มี ทำไมอ่ะ
ดูโมสิ
ครับ
มดชอบกัดตกน้ำของวัว
ครับ
มดส้มจึง
ดกมากเลยนะคะ แต่มันยังไม่สุก มันยังเขียวอยู่ ถ้ามันสุกนะ ต้นว่านี้นะคะ จะดำเพิบหมดทั้งต้นเลยนะคะ
ไม่ต้องดูนะ
อะไร
เอา
ตอนไม่กินกับแม่ มันเป็นสมุนไพรนะ
ไม่ต้องดูนะ
ถ้าเราเก็บสูงๆอย่างเงี้ย ฝนมันตกใส่แล้วมันก็ไม่เปื้อน เรากินได้
ไม่ต้อง
อร่อย
ไม่ต้องหา
ครับ
ตอบอะไร
กิ่งหญ้าลูกไม่ใช่ดอกใบหญ้า
กิ่งจ้า
ครับ
เอ้ยกูเคยสองครั้ง
เฮ้ยยายทำอะไรอ่ะ
กินไหม จะมาชิมไหม จะมากินอันนี้ไหม วาง มือสีเขียวเลยไม่ต้องคะไม่ต้อง
ไม่ อะตอมสวยไหมทะเลสวยไหม
สวย
ไม่ใช่ทะเลเป็นทุ่งนานี่เองนะครับ
ไปดูห้องน้ำสิ ไปดู
โอ้น้ำเต็มสระเลย อะตอมอย่ามาใกล้สระนะลูกห้ามเลย ต้นไผ่เกาะกลางสระจะมี รังนกด้วยนะคะ อุดมสมบูรณ์มาก ดูบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังตก
ไม่ต้อง ไอ้อันนี้เหยียบอะไร ไม่ต้องเหยียบอะไรจ๊ะ
อันนี้ ต้นขี้เหล็กนะคะ เก็บกินบ่อยๆ ยอดสวยมากเลย
อุ้ยมีน้ำ
เดี๋ยวจะมาเก็บไปแกง อะไรลูก ยายเก็บผักอะไรอ่ะ ดูดิยายเก็บผักอะไรยายครับ เดี๋ยวแม่สอยว่าก่อนนะ ดูซิจะได้เยอะไหม โอเคเปล่า ครับ ฉวย ฉวย ฉวย
มาดูไหม
ไม่ไปหรอก
มา
เดี๋ยวแม่สอยว่าก่อน โอเคไหม
โอเค
บ๊ายบาย FC
บายบาย FC